ลุงผมอยากเลี้ยงอีหนูจังเลยครับ ลุงพาไปหาหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวลุงพาไปหาจะเอาหนูแบบไหนล่ะ
เอาที่สบายใจเลยครับลุง
ได้จัดไป
เอาลุงไปไหนรอผมด้วย ทุกคนครับเจอรูหนูเก่าๆพอดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกล้งลุงกันครับ ทุกคนลุงเขากลัวจิ้งจกนะครับ เดี๋ยวเราเอาจิ้งจกไปไว้ในรูหนูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันครับ ว่าลุงจะตกใจไหม
นี่ไงลุงรูหนูใช่ไหมเนี่ย มันเห็นหางอะไรโผล่ๆไม่รู้ลุง อันนี้ใช่รูหนูไหมคะลุง
ในลุงขอดูรูหน่อย ว้าว โอ้ยนี่มันจิ้งจกปลอมนี่วะใครเล่นพี่เลนวะเนี่ยเกือบช็อกยิ่งกลัวอยู่ โอเล่ช่วยหารูหนูหน่อยลุงไม่หาแล้วลุงกลัว
เนี่ยลุงเจอรูแล้ว รอยกัดหญ้าหน้ารูใหม่ๆเลย
ลุงยังชอบ ทำไงดีถึงจะได้หนู โอเล่ช่วยหาวิธีหน่อย
มาลุงจัดการเลยครับ เอารถไถไปจัดการรูหนูเลยครับ
มาเดี๋ยวลุงจะพาลมหลังหนูให้ดู
เอาแล้วครับเอาแล้วลุงเสื้อเขียวเอาแล้ว สุดยอดครับลุงล่อคณาพังไปแล้ว ดันเสร็จแล้วต้องมาขุดต่อครับเพราะรูมันลงลึก
อ้าวเยอะ
รูแบบนี้มันจะมีตัวไหมครับลุง
เนี่ยฟางใหม่ๆเลยเนี่ยมีแน่นอนเดี๋ยวลุงขุดต่อก่อน
จัดไปครับ มา หนูอุ่นนะครับดูปลาเห็นไหมเห็นไหม เขาเรียกว่าปลาหนูอุ่นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดลูกมัน
มีลูกด้วย
เฮ้ย
ดูแม่มาอยู่นี่
จับเลยลุงจับไปเลี้ยง
ลูกหนูเจอลูกหนู
จับไปเลย
มันกัดไหม
กัดแล้ว
ตอนนี้นะครับได้แม่หนูตัวหนึ่งกับลูกหนู3ตัวนะครับ น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นไงน่ารักไหมล่ะ
โคตรน่ารักเลยครับลุง
แล้วหนูล่ะน่ารักไหมลุง
อันนี้ของแท้ ไปเอาหนูไปเลี้ยงกัน
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาหนูไปเลี้ยงกันครับ เราจะเลี้ยงหนูในโอ่งนะครับอันนี้เราก็เอาฟางมาใส่ให้มันนะครับขุดไปเจอแม่หนูแล้วก็ลูกหนู3ตัวเองนะครับตอนนี้ลูกหนูยังไม่ลืมตานะครับอีก 2-3 วันน่าจะลืมตาได้แล้ว
ใครอยากเลี้ยงหนูแบบนี้คอมเมนต์บอกลุงหน่อย
แล้วหนูล่ะลุงไม่เอาไปเลี้ยงเหรอ
ไปสิ
เอาลุงเป็นไร
โอ้ยลุงไม่ไหวแล้วแบบนี้ลุงไม่เลี้ยงแล้ว